เรื่องของการทำมาหากิน พริกขี้หนูสวนนะครับไม่น่าเชื่อ <laughs> พี่น้องชาวจังหวัดสตูลบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเห็นเลย
พริกแพง
กิโลพุ่งสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับนี่เห็นไหมฮะภาพที่อยู่ตรงนี้อยู่ที่ตลาดหน้าอบต.อุดัยเจริญที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับ เป็นภาพการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ซื้อผักซื้อพริกซื้อมะเขือซื้ออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งอาหารทะเล บอกว่าตอนนี้อาหารทะเลพุ่งไปแล้วครับทุกชนิดเลยอย่างต่ำนะครับกิโลละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทครับ ตามมาด้วยผักนี่นะผักก็พุ่งครับแต่ที่น่าสนใจที่เห็นอยู่ตรงนี้คือพริกขี้หนูสดนะครับโดยเฉพาะพริกแดงจินดาปรับขึ้นจากกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยครับปรับขึ้นทีเดียว สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าพริกขี้หนูสวนครับปรับสูงขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับจากเดิมสูงสุดไม่เกินสองร้อยแปดสิบแต่ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นเป็นสี่ร้อยครับโอ้โห ปรับขึ้นมากครับไม่น่าเชื่อคุณป้าที่ไปซื้อข้าวซื้อของนะครับอย่างคุณสุบรรณแสงแก้วนะครับบอกว่านะครับไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยครับมาซื้อข้าวซื้อของที่บอกว่าสินค้าทุกอย่างจะแพงไปหมดขนาดนี้อ้างต้นทุนนะครับต้นทุนการปลูกต้นทุนการขนส่งต้นทุนค่าน้ำมันต้นทุนการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นต้องจำเป็นต้องจำใจซื้อด้วยเพราะว่ามันมีความจำเป็นสำหรับการทำอาหารการกินนี่เป็นการสะท้อนตัวอย่างสั้นๆให้ฟังนะครับว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจนั้นแพงมาทุกอย่างครับ
โอ้โฮ
อื
ของขึ้นเลยพริกแพงอย่างงี้จะทำยังไง
มครับ
จะพลิกแพลงไปกินอย่างอื่นก็ไม่ได้
เออครับ
เพราะยังไงพริกมันก็แพงแล้ว
เออ ปลูกพริกกินเอง
ใช่ไหม
ครับไม่มีที่อีก
อันนี้เป็นเป็นนโยบายเปล่าคะ ถ้าอะไรแพงก็ให้เลี้ยงให้ปลูก
เออ
อย่างงั้นแล้วกันเนาะ <chuckles>
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง